เฮ้ย youpik เขาเป็นอะไรปะเนี่ยทำไมช่วงเนี้ยมีเดี๋ยวคนบอกเลิกทำกันนะ
OLY MOMMY.
สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับปัญหาที่เกิดขึ้นมากับแอป youpik นะคะ เมื่อเดือนที่ผ่านมาคือเดือนพฤษภาคมนั่นเองหลายๆคนนะก็จะได้ยินข่าวว่าคนทำ youpik หลายๆคนล้มเลิกไม่ทำแล้วนะคะ บางคนบอกไม่ได้เงินบ้างละไม่มีของจะขายบ้างละขนส่งช้าเช็คไม่ได้โอ้โหปัญหา108,900มากๆเลยนะคะ วันนี้นะคะอยากจะมาบอกทุกคนว่าคุณเป็นคนหนึ่งที่ยังทำ youpik อยู่หรือเปล่า หรือว่าคุณเป็นคนหนึ่งที่เลิกไปแล้วไม่เอาแล้วนะคะจากปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะ นั่นก็คือผลมาจากการที่นะคะ youpik เมื่อก่อนนี้ใช่ไหมขึ้นตรงอยู่กับ Lazada ค่ะทุกคน แต่เมื่อผลประกอบการคือเริ่มดีขึ้น เริ่มมีคนมาโหลดแอปเยอะขึ้นใช่ไหมทุกคนมันทำให้เหมือนกับว่าพนักงาน Lazada ก็ต้องทำงานหนักยิ่งขึ้นในทุกคน ทาง Alibaba ซึ่งเป็นเจ้าของ Lazada ก็เลยเล็งเห็นว่าเอางี้ละกันงั้นเดี๋ยวฉันจะขอจับแยก youpik ออกมาเลย มันก็เลยมีการจับแยกบริษัทออกมา เมื่อก่อนเนี่ย youpik ก็อยู่บริษัทเดียวกันกับ Lazada นั่นแหละทุกคน พนักงานคือ Lazada แบ่งๆกันมาทำแต่พอตอนนี้ Alibaba จับแยกมาแล้วทุกคน ก็คือมีออฟฟิศเอง มีพนักงานเอง แต่ว่าในช่วงที่เราจับย้ายทุกอย่าง เราก็ต้องย้ายข้อมูลทั้งหมดของ Youpiker ของทุกคนที่โหลดแอปไป ย้ายแม้กระทั่งออฟฟิศรับสมัครพนักงานใหม่ มันก็เลยทำให้เกิดการรวนอะไรหลาย ๆ อย่างทุกคน อย่างบางคนเนี้ยบอกว่าค่าคอมได้ไม่ตรงจ้าบางคนบอกยังไม่ได้จ้า แต่โอเคมันเป็นปัญหาในช่วงหนึ่งของเดือนพฤษภา แต่สุดท้ายแล้วก็คือเขาก็ทยอยจ่ายออกมา อย่างของตัวเองเนี่ยก็คือโอเคได้ครบหมดแล้ว แต่ถามว่ามีปัญหาด้านไหนเกิดขึ้นบ้าง แน่นอนก็ข้อหนึ่งคือปัญหาของร้านค้าที่มันหายออกไปเยอะ เพราะว่าเมื่อก่อนใช่ไหมร้านค้าส่วนใหญ่คือร้านค้าที่ขายใน Lazada นั่นแหละ แล้วก็เหมือนเขาชวนให้มาขายใน youpik ด้วย พอตอนนี้จับแยกกันทุกอย่างมันก็ต้องเหมือนกับว่าต้องมาดิวกันใหม่ไงทุกคน มันทำให้ร้านหลาย ๆ ร้านหายไปจากแอป youpik แล้วร้านที่เจอส่วนใหญ่ตอนนี้มันก็จะเป็นร้านส่งขนส่งนำเข้ามาจากประเทศจีนซะส่วนใหญ่ มันทำให้การขนส่งคนก็เหมือนกับว่าไม่ค่อยอยากจะขายแล้ว เพราะว่ามันจะช้า และหลายๆคนก็ไม่ค่อยมั่นใจในสินค้าประเทศจีนด้วย มันก็เลยมีหลายๆคนเกิดการท้อขึ้นมาเนาะ แล้วก็มีการเปลี่ยนกฎเกณฑ์ใหม่ๆ อย่างเช่นกฎเกณฑ์ที่ว่าค่าคอมมิชชั่นเมื่อก่อนจะจ่ายทุกวันพุธขอย้ายไปจ่ายวันศุกร์แทน แถมค่าคอมมิชชั่นทุกคนที่จะได้รับต้องมีขั้นต่ำครบ100 บาทก่อนถึงจะโอนเข้าบัญชีให้นะ ซึ่งเมื่อก่อนเนี้ยไม่มีขั้นต่ำไงทุกคน มันก็เลยเกิดการแบบอุ๊ย ของก็ขายไม่ได้แล้วดูซิกว่าจะได้ครบ100 บาทจะทำอย่างไรไหนจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการขนส่งซึ่งตอนนี้ทุกอย่างมันเปลี่ยนใหม่แทบจะทั้งหมดเลยไงทุกคนมันเลยเกิด หลายๆมันเลยเกิดการที่ Youpiker หลายๆคนเนี่ยเกิดการท้อบางคนก็คือขอหยุดไว้ก่อนรอให้ทุกอย่างเข้าระบบก่อนแล้วค่อยกลับมาทำใหม่นั่นเองนะคะนี่คือปัญหาใหญ่หลักๆที่ตอนนี้ youpik ประสบพบเจออยู่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าหากว่าเรายังคิดอยากจะหารายได้กับ youpik ยังทำได้อยู่ไหมบอกเลยมันยังทำได้อยู่ทุกคนเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะว่าโอเคสินค้าบางอย่างมันขาดหายไปก็จริงแต่มันก็ยังมีสินค้าอื่นๆมาทดแทนอย่างตอนนี้บอกเลยนะว่ามันมีสินค้า Youpik Choice คือสินค้า Youpik Choice ปกติแล้วเนี่ยค่าคอมมันได้ในราคาที่สูงแล้วก็ดีอยู่แล้วไงทุกคนถูกป่ะอ่ะถ้าตอนนี้สินค้าอื่นๆพวกนั้นมันมีปัญหาเราก็จับสินค้า Youpik Choice ไปโพสต์ขายก็ได้ซึ่งมันก็ได้ค่าคอมในราคาที่ดีในราคาที่สูงยังทำอยู่ได้ไหมบอกเลยว่ายังทำอยู่ได้นะทุกคน คือหลายๆคนตอนนี้อาจจะเปลี่ยนจากการขายเป็นการขยายทีมแทนคือการขยายทีมก็คือการขายสินค้า Youpik Choice นอกจากจะได้รายได้เพิ่มแล้วเรายังได้คนในทีมเรามาเพิ่มอีกสร้างมูลค่าแล้วคิดดูถ้าหากว่าวันหนึ่งทุกอย่างมันเข้าที่หมดแล้วอ่ะคนที่แบบว่าทำ youpik อ่ะจะต้องไปแบบไวมากๆถ้าหากว่าแบบ เราได้ทีมของเราแบบเติบโตขึ้นเรื่อยๆวันนี้เราอยากจะบอกว่าถ้าหากวันนี้คุณเป็นคนหนึ่งที่ยังคิดว่า youpik ไปต่อได้บอกเลยว่าทำต่อไปเหอะเพราะอะไรรู้ป่ะลองไปดูแบบที่อื่นๆมาก็เยอะแล้วไม่มีที่ไหนเจ๋งเท่า youpik ขนาดตอนนี้ youpik อะว่ามันแบบไม่ได้เจ๋งเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะมันก็ยังดีกว่าแบบแพลตฟอร์มอื่นๆที่เคยดูมาหรือว่า เป็นแบบแนว dropship อื่นๆแบบนี้เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าหากว่าคุณคิดว่าเฮ้ยก็มาทำได้จริงๆก็แค่ลงมือทำต่อไปเดินหน้าต่อไปแค่อาจจะต้องปรับเปลี่ยนวิธีการขายของเราอะไรที่เราขายไม่ได้เราก็ไม่ขายแค่นั้นเองอะไรที่ทำได้และยังได้ตังค์ก็คงทำต่อไปเพราะอย่างน้อยคือทำ youpik มันคือการทำในรูปแบบที่ไม่ต้องลงทุนมีแต่ได้กับได้ไม่เสียอะไรเลยแถมนะทุกคนรู้ป่ะถ้าหากว่าใครสนใจนะคะที่จะทำ youpik นะสามารถไปโหลดแอป youpik นะคะแล้วก็ใส่รหัสคำเชิญนี้ 108845 นะคะของแม่อุริเองนะจ๊ะทุกคนอ่ะซึ่งในกลุ่มของเรานะคะมีระบบการสอนงานการทำงานออนไลน์การเลือกสินค้าในแอป youpik ไปขายวิธีการต่างๆ คือพูดง่ายๆมีแต่ได้กับได้อะซื้อสินค้า Youpik Choice ชิ้นเดียวนอกจากจะได้ของแล้วคุณยังได้ความรู้กลับด้วยนะจ๊ะคุ้มค่าสุดๆจริงๆเลยนะเพราะฉะนั้นถ้าวันนี้นะคะคุณยังนั่งมัวแต่งมๆรอดูคนนู้นทำดีไหมดูคนนี้รวยกันไปก็ดูคนอื่นเขารวยกันไปนะจ๊ะคุณก็ไม่ต้องรวยก็แค่นั้นถ้าวันไหนคิดได้ก็ค่อยมาทำเนาะง่ายดีจ้าสำหรับวันนี้นะคะลาไปก่อนแล้วนะก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนที่ทำ youpik ต่อนะยังไงก็อย่าเพิ่งไปท้อนะคะเพราะว่ายังไงมันก็ยังหารายได้ให้กับเราได้อยู่ดีแม้ว่าจะมีปัญหาอุปสรรคอะไรไปบ้างนะคะแต่รับประกันเลยว่าถ้าหากว่าทุกสิ่งทุกอย่างคงที่เข้าที่เรียบร้อยแล้วรับประกันเลยว่าลุ่งปูดปูดแน่นอนจ้ะไปแล้วจ้าสวัสดีค่ะ